ลุงปั่นลูกอีสานหลานย่าโม ลุงปั่นลูกอีสานหลานย่าโม ลุงไถนากลางทุ่งลำน้ำใส ควายเขากลิ่นหอมในสายลม เดินตามกวางควายจนเย็นตะวันตก ฟังถึงบ้านเฮาแอบยิ้มเริงใจ เสมอใจกลางภูผาเคียงป่าใหญ่ เสียงน้ำไหลขับกล่อมดังกลางเพลงซึ้ง ตามรอยเดินทางอีสานไม่ห่าง โอ้ยน้องคลองบึงนี่คือหัวใจ ลุงปั่นลูกอีสานลานย่าโม สายเลือดเกษตรในบ้านเฮา สืบสานวัฒนธรรมไม่เคยพลาด ลุงปั่นลูกอีสานลานย่าโม
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ลุงปั่น ลูกอีสานหลานย่าโมพามาดูฟาร์มแกะฟาร์มแพะ พามาดูฟาร์มแพะ ของลุงประกอบนะครับนี่เป็นฟาร์มทำแบบ เรียบง่ายเลยครับนี่ เลี้ยงแบบไร่ทุ่ง ตอนเช้าก็ให้กินกระถินไปก่อนนะครับ นี่นะครับ นี่แพะ เลี้ยงแบบเรียบง่ายเลยทำแบบง่ายๆให้อยู่แค่นี้ก็ โอเคแล้วครับนี่ อยู่ในแปลงไร่นาเกษตรผสมผสานของแกนะครับ แพะให้กินกระถินไปก่อนนะครับ สายๆมาก็ก็จะปล่อยออกไปเป็นเลี้ยงไร่ทุ่ง ทำเป็นโรงเรือนให้เขาอยู่แบบง่ายๆ นะครับ
นี่ขนาดนี่ หลานมันมาเห็นมันยังบอกว่า ลุงขายยกคอกไหมหกหมื่น
อืม
ลุงเอาไว้เลี้ยงเล่นๆก่อนเฮ้ยป่ะหกหมื่น
ขายหมดก็จะหมดแล้วบ่เหลือแล้ว
อ่า ถ้าลุงขายเมื่อแล้วมึงพวกมึงก็ไม่ได้มาหาลุงอีก
อืม
ก็
นี่ไปทยอยขายไปถูก
นี่ครับนี่
ครับ
มั้ง
ได้ขาย เยอะหรือเปล่าครับ
ขายอยู่ตั้งแต่ อยู่สี่เที่ยวห้าเที่ยวแล้ว
อ่าได้
ปีหนึ่งขายได้สองที
สองเที่ยวโอ้ดูครับได้ผลเลยครับใช่ไหมครับนี่
ใช่ ครับได้ผลได้ผล
ทำแบบง่ายๆโรงเรือนแกก็ทำแบบง่ายๆเลย
โอ้อย่าไปทำมันยากของอะไรทำยากมันก็ยาก
ครับนี่อืม เห็นไหมครับแพะแกมีแต่ตัวอ้วนเลยนะครับนี่
เออ เอออ้วนแนะเล่นกินยาเนาะ
ดูเลย เออดูปลาไหล นะครับนี่ เยอะแยะเลยครับนี่เลี้ยงง่ายๆสบายๆเลยนี่ได้ผลจริงครับนี่
สายพันธุ์สายพันธุ์บอ
แพะสายพันธุ์บอนะครับทุกคน
อ่า พ่อมันเลือดร้อยนี่พ่อมัน
ตัวเล็กๆเพิ่งคลอดก็มีครับหนูนะตัวน้อยๆนอนอยู่ซุกอยู่นู่น
นู่นเออ <laughs> ออกได้สามวัน
ค่ะ ไป เอาซูมไปดูนะครับนี่นะตัวเล็กๆอ่ะก็นอนซุกอยู่นู่น
ออกได้
เลี้ยงในแปลงเกษตรผสมผสานของลุงประกอบแกเองเลยนะครับนี่ นะครับนี่ด้านด้านหลังก็จะเป็นสวน มีทั้งฝรั่ง มีทั้งมะม่วงมีทั้งน้อยนาแล้วก็มีทั้งมะพร้าวนะครับปลูกไว้เต็มไปหมดเลยชมพงชมพู่แกปลูกไว้เยอะแยะนะครับ เขียวเอื้องเลยนะครับนี่เขียวเอื้อง
แต่ว่าถ้ามันจะออกมันออกได้ไหมเนี่ยจะได้มันออกได้หมด แต่ว่ามันหมู่ใหญ่มันก็ไม่ออกนะมันออกแต่หมู่น้อยๆ
เห็นไหมครับ มะพร้าวแกยังโดกเลยนะครับนี่
เออมา มาทำเหล็กมา
ทำง่ายๆมีบ่อปลา
มา เอาเราไม่ต้องไปยกล้านนะมันยาก
ครับผม
ถ้าถ้าเราอยากย้ายมันไปนอนตรงไหนเราก็ย้ายไป
มะพร้าวแกก็ดกมากเลยนะครับ ทำ สวนเกษตรผสมผสานด้วยแต่ก็เลี้ยงแพะไปด้วยอันนี้ชมพู่กำลังเป็นดอกเต็มเลยครับเนี่ย
ใช่ไม่ต้อง
ไปยุ่งใช่ไหมลุง
เออเข้าท่านะครับเนี่ยอยู่แบบเรียบง่ายใช้ชีวิต เรียบง่าย บ่อปลา นี่เป็นทางเดินเข้ามาในสวนนะครับนี่ มะกรูดก็ปลูกไว้มะพร้าวเยอะแยะครับอ้อยเอ้ยนะครับ แกก็ทำเป็นโรงเรือนไว้นั่งพักนั่งเล่น อ่านี่เป็นไผ่ใช้ลำนะครับนี่แกก็เอากอไผ่พวกนี้ไผ่ไม้ไผ่พวกนี้นะครับไปทำคอกแพะแกนะครับนี่ นี่ก็เป็นป่าฝรั่ง แต่แกไม่ค่อยได้บำรุงแกปล่อย ทำเป็นเกษตรผสมผสานเลยครับนี่มีป่ากล้วยมีอะไรปลูกแซมกัน ตามพื้นที่เลยครับนี่เห็นไหมครับผม ทุกคนมะม่วงมะม่วงก็ปลูกตามพื้นที่ไปเลยครับ นี่ครับ สวยงามครับนี่ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายอันนี้เขามีความสุขแล้วครับ แปลงเกษตรผสมผสานนี่ มีของกินมีบ่อปลานะครับ แล้วแกก็ทำเป็นคลองไส้ไก่อยู่ทางด้านมุมทางด้านนี้ครับคลองไส้ไก่อ้อมสวนแกเลยครับ ครับ คลองไส้ไก่ มีปลานะครับในนี้มีปลาดุกครับปลาดุกปลาหมอปลาช่อนอยู่ในนี้แหละครับ แต่มันค่อนข้างที่จะรกแกบอกว่าทำเป็นแบบธรรมชาติธรรมชาติเลยครับให้อยู่แบบธรรมชาติธรรมชาติเลยนะครับ ปลูกผักก็มีนะครับนี่ มีตัวผู้มีอะไรปลูกผักไว้กินนะครับเนี่ย กระปงกะเพราอะไรก็ปลูกไว้กิน ครับก็คือเข้ามาในสวนนี่ก็หาเก็บไปทำกินได้เลยครับ นี่ก็เขาเรียกว่าสวนเกษตรผสมผสานของแท้นะครับเนี่ย ผสมผสานจริงๆเลยก็คือคละเคล้ากันไปเลยครับผม เลี้ยงไก่ เลี้ยงแพะ ครับอยู่ในนี้แหละครับ ปลูกผักปลูกผลไม้ ก็คือไม่ได้ปลูกว่าจะแบ่งเป็นโซนอะไรเลยครับ ก็ตรงไหนว่างก็จิ้มจิ้มกันไปได้เลยครับ ปลูกกันได้เลย ผสมผสานจริงๆทำแบบง่ายๆแต่ก็ได้ผลจริงนะครับนี่แกแบ่งพื้นที่มาเป็นไว้ทำนานะครับสองบิ่งก็อยู่ประมาณ น่าจะสองไร่กว่าๆแล้วครับเนี่ย ไม่ถึงสามไร่ครับ เนื้อที่ทั้งหมดมันสามไร่กว่าครับ น่าจะสองไร่ สองไร่นะครับนี่ไม่ถึงสาม ไม่ได้กว้างมากครับนี่ น่าจะสองไร่น่าจะถึงครับทุ่งนาตรงนี้ ทำนาสองบิ่งนะครับ แล้วก็มีคลองไส้ไก่ เชื่อมมาจากบ่อบ่อบนลงมาหาบ่อล่างแล้วก็คลองไส้ไก่อ้อมมานี่ครับผม อ้อมมาด้านนี้อ้อมเลาะสวนไปทางด้านนู้นเลยนะครับ เป็นทุ่งนาไปด้านนู้นเลยครับ นี่ ทำแบบคือทำแบบง่ายๆ ใช้แรงคนทำเอาครับเนี่ย ค่อยๆแกก็บอกว่าค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับ น้ำใสเลยนะครับเนี่ย งานเป็น น้ำที่ไหลลงมานั้นเป็น น้ำบาดาลที่ว่าใช้แผงโซลาร์เซลล์ปั่นมานะครับ ใช้แผงโซลาร์เซลล์ปั่นมาเพราะไฟฟ้ายังเข้ามาไม่ถึงครับพื้นที่ที่นี่ ก็เลยใช้แผงโซลาร์เซลล์แสงสว่างที่ใช้ในฟาร์มก็จะเป็นแสงสว่างจากโซลาร์เซลล์หมดเลยนะครับ นี่ก็คือ น้ำเป็นน้ำบาดาลเป็นน้ำปั๊มโซลาร์เซลล์ ขึ้นมานะครับ นะครับ ทำได้ดีมากครับผม คือ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆโดยใช้แรงคนทำเอาไม่ได้มีเครื่องจักรมาทำเลยนะครับ ใช้แรงคนขุดเอา ไปเรื่อยๆ ที่นาก็ ทำไว้สองวิ่งครับพอได้ ทำนากินประมาณนี้แหละครับแต่ข้าวก็ไม่ค่อยงอกเท่าไหร่ <laughs> พาเดินมาทางด้านนี้ครับผม นี่ครับ เนื้อที่นาประมาณเกือบสองไร่ ตรงฟาร์มแพะที่ทำเป็นโรงเรือนแพะก็ประมาณงานหนึ่งนะครับ แล้วก็มีบ่อปลา อีกก็ประมาณ งานหนึ่งสองบ่อรวมกันก็น่าจะงานกว่าๆส่วนที่เหลือก็จะเป็น คลองไส้ไก่กับร่องสวนเลยครับแกทำเป็นร่องสวนเลย น้ำยังโอเคอยู่ครับอุดมสมบูรณ์อยู่เพราะมีโซลาร์เซลล์ปั๊มน้ำขึ้นมาครับ ทางด้านหลังนี้จะเป็นป่ากล้วยน้ำว้าทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย กล้วยเครือใหญ่ทั้งนั้นเลยละครับ ครับมาทางด้านนี้ต้องอ้อมไปทางด้านริมถนนนู้นก็จะเป็นป่ากล้วยครับ บรรยากาศเย็นสบายแล้วครับนี่ สงบเงียบครับผมก็ประมาณสามไร่
ที่ประมาณตรงนี้
เศษๆนะครับไม่ได้กว้างมากนะครับ ก็มีทำเป็น เป็นคอกแพะแล้วก็มี ทำเป็นบ้านน้อยอยู่แล้วก็แบ่งเป็นที่นาแบ่งเป็นที่เหลือเป็นสวนเกษตรผสมผสานกับบ่อปลาบ่อปลามีอยู่สองบ่อนะครับ บ่อปลามีอยู่สองบ่อแล้วก็ทำเป็นคลองไส้ไก่เชื่อมกันหมดเลยนะครับ แกก็ปลูกมะพร้าวแซมกับต้นฝรั่งต้นกล้วยคือปลูกแบบคละเคล้ากันไปเลยนะครับ ไม่ได้ ว่าจะทำเป็นแถวเป็นอะไรก็คือปลูกปลูกลงไปเลยนะครับ ครับตอนนี้ก็เป็นบ่อปลาอีกบ่อหนึ่ง อ่านี่เรียกปลาสวายนะมั้งครับในตรงนี้เรียกปลาสวาย มุมนี้ส่วนใหญ่ ครั้งแรกแกทำเป็นสวนฝรั่งครับ แล้วก็ปลูกอย่างอื่นแซมลงมาเรื่อยๆ มีทั้งมะม่วง ทั้งกล้วย มีทั้งมะพร้าวนะครับ ชมพู่ปลูกปลูกปลูกแซมคะเขากันไปเลยครับ
ที่ลุงไปตัดมาเนี่ย
ร่มรื่น
ปีกายนี่ลุงไปเอามาน่ะเห็นไหมตอมันตอมันเนี่ยที่ลุงตัด
อืม อืม
ดูดูว่าปล่อยไว้ปีเดียวลุงไม่ได้ไปตัดลุงไปตัดเห็นไหม
อืม ถ้าคนเลี้ยงหลายเขาก็มาแย่งกฐินไหม
มันยังยาว อืม เนี่ยที่ลุงฟันตอมาฟันใต้ง่ามมันมาเนี่ย กฐินปีเดียวนะเนี่ยดูดูมันยาวนะ
อืม อืม
ไฟก็ใช้ไฟแผงโซลาร์เซลล์เองนี่แล้ว
อืม
กลางคืนก็ติดให้เมื่อคืนกลางวันก็ชาร์จเมื่อวัน
อืม
นั่นไงไอ้ไอ้ ลูกอีไอ้อีการ์ตูนตัวหัวโล้นน่ะนอนคู่กันอยู่น่ะอีกตัวหนึ่งไม่มีเขาดอกตัวฟากตะวันตกแต่ว่าตัวน่องมันนี่มีขาวนี่นะขาวนี่
อืม โอ้หัวโล้น บ่มีเขา
อ่าแต่ว่าตัวผู้มันลุงตัวมันออกตัวผู้ตัวหนึ่งตัวผู้ลุงขายไปแล้ว
อืม
ขายไปหวัง เดือนธันวาเนี่ยต้นเดือน ต้นเดือนธันวาเขามาจับไป
ขายเท่าละเจ็ดแปดตัวเดี๋ยวเราได้เท่าละหมื่นกว่าบาท
อืม ขายไปแปดตัวขาย หยอกหยอกหลานไปเฉยๆดอกแปดตัว
อืม อืม
ได้ไปหมื่นหก
อืม
หมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบเจ็ดบาท
อืม
ดูไปได้ยังมีเศษอีกอยู่นะ
อืม
อืม
ดีกว่าเลี้ยงงัว เพราะตอนนี้งัวราคาตก
ใช่ดีกว่าเลี้ยงงัวแต่ว่า เราเลี้ยงพวกนี้เราต้องมีตลาด
อืม
เรารู้ว่าตลาด มันส่งออกทางไหน
มันมีตลาดเรื่อยๆเลี้ยงแพะใช่ไหมลุง
ใช่อันนี้ที่เขามาเอานี่คือส่งส่งเขาไปนี่เขาจะส่งลงใต้อย่างเดียว
อืม
ไม่มีเหลือ
อืม
มีแต่แพะพอไหม
ก็จะปล่อยให้แพะกินอยู่ตามนี่แหละครับตามริมคลอง
อ๋ออยู่นมน่ะเต็ม
ตามถนนตามหญ้าพวกนี้แหละครับ บางครั้งแกก็จะปล่อยไปกินทางด้านมุมด้านบนนู้นนะครับ นี่แหละครับ พื้นที่ ลุงพามาดู วิวแล้วก็ฟาร์มเลี้ยงแพะของ ลุงประกอบแกนะครับ สำหรับคลิปนี้ ลุงปั่นก็จะ ต้องขอตัว ทุกคน ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับท่านใดที่ชอบคลิป สไตล์ลุงปั่นลูกอีสานหลานย่าโมนะครับ ก็กด ซับสไครบ์ เอาไว้นะครับแจ้งเตือนกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับผมจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากลุงปั่นนะครับ ก็จะเป็นคลิปที่มีสาระบ้าง ไม่มีสาระบ้าง ดูเพลินๆก็ สนุกดีเหมือนกันนะครับผมนี่ได้บรรยากาศท้องทุ่งนา ยามหน้าหนาวนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ